แห้งๆเดิมๆยังไม่ได้ล้าง
ครับ
พวกแป๊บอะไรยังเหลืองอยู่เลย เดี๋ยวถ้าล้างอะไรอีกทีก็เงาละ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ มีสองตัว ตัวนี้ก็เลี่ยมดี ตัวนี้
ไม่ใช่คนละตัว
อ่านี่ก็เลี่ยมดี มีสองตัวให้เลือกตอนนี้ โบบน
เฮียติดได้ไหม
ได้ได้
เอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้ติด ตัวนี้สวย มาลูก
<laughs>
มึงว่าเป็น
เพราะว่าสวยอันนี้ก็สวยแล้วเนาะ
ส เสมียนบอกเบิ่งว่าเป็นตายเลยแล้วสร้างมันสิเบิ่งเป็นบ่
อืม
ไอ้นี่ปลั๊กมันน่าตรงตรงตรงหมดนะเฮีย
มันต้องไปไวสายไฟใหม่นะ
ไว้ใหม่เลย
เพราะว่าเราซื้อเครื่องใหม่ไป ไม่งั้นเราต้องเปลี่ยนสายไฟเครื่องเก่าเรายกชุด
อืม